พบกับ Nakhon si thammachad trail นะครับ
ในระหว่างเส้นทางเราก็
เข้าตา แสบ
ตูดตะตูดตูดตะตูดตูดมันจะมีช็อตสวนกัน แล้วเราสนุกจะขึ้นโหดร้ายลงโหดร้ายกว่า บรรยากาศโคตรมัน นี่ไง น้ำตกนางสวรรค์ เค้ก น้ำตาลเย็นๆนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆได้ดิบได้ดีมันได้ดิบแล้วเนี่ยยังเหลือแต่ได้ดี วันนี้เราอยู่กันที่
ขนมอยู่แล้วแถมไม่พออีก station ทีวีต่างหาก
ชะอวดนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะว่าเราต้องตามริบบิ้นสีส้ม arrow
น้องๆมาทักทายกันใกล้จะถึง
so make sure that you follow the arrows
เวลา ปล่อยตัวแล้วนะ ครับตอนนี้คือปล่อยตัววันนี้
with the number of 33.
6 โมง ตอนนี้เหลือเวลา
Your
12 นาที
distance is 33 because in some junction
15 นาทีโดยประมาณนะ ครับ ระยะทางวันนี้ที่เราจะวิ่งก็คือ 33 กิโลนะครับกับ
arrows. So make sure that you look at the arrows that
ความสูงสะสม ที่ 700 เมตรนะครับ
have the number of 33 stick on it
ก็กลิ้งอยู่ด้วยนะ 12 กิโลกับระยะทางสะสมที่ 700 เมตร ก็โดย ทางส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นถนนนะครับ
And we have five stations along the way.
แล้ว ก็จะเป็น
It's about 5 to 6 kilometers apart from each other.
feel แบบ cross country นะครับ แล้ว ก็
We will have
โดยสภาพโดยรวมของร่างกายเราแล้ว แล้วก็สภาพของสนามเนี่ยเราไม่ถนัดสไตล์นี้
and also
ยิงไม่ถนัดสไตล์ไหนเลย <laughs> ครับ ไม่ เป็นไร
at some station we
มาเอาสนุก มาเน้นสนุกร่วมงานเพราะว่าเป็นงาน
like
ที่
all the bakery and also everything along the way.
จัดเพื่อ ส่งเสริมการท่อง เที่ยว ภายในจังหวัดนครนะครับ
So in each station we'll have the food
ก็เดี๋ยวพา เพื่อนๆไปดูมุม หลายๆมุมนะครับ ที่สามารถท่องเที่ยวได้ในจังหวัดนคร
differently.
อีกทางหนึ่งด้วยผมช่วยโปรโมทด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันในสนามเจอกัน
มากค่ะ ว้าวก็นักกีฬาให้สนุกสนานกับเส้นทางนะคะ เราจะ
อยู่ในเกาะ ไปบอกไป
สนุกสนุกทุกท่านนะคะ
วิ่งให้สนุกนะครับวิ่งให้สนุกปลอดภัยทุกคนเลย
Keep going have fun enjoy ซองแจวซองขนมทุกท่านรบกวนเก็บออกมาด้วยนะคะถ้าจะทิ้งทิ้งใส่ทะเลเท่านั้น ไม่ทิ้งขยะระหว่างเส้นทางค่ะช่วยกันดูแลคนอื่นและป้าน้องหอนของเราด้วยนะคะ
คนเยอะจริง ตุ๊ดตุ๊ด <laughs> คลองใต้คลอง <laughs> คนทั้งนั้นเลยครับ เนินล้วนๆงาน เหมือนไม่ใช่งานเทรลแล้ว เหมือนงานถนนที่มีเนิน นี่ เพื่อนๆนักวิ่งครับ เนินล้วนๆ สวยมาก
โปเต้แวะเข้าห้องน้ำ วางระเบิด นู่นเปล่า มีคนขี้แตก หนึ่งคน
ใช่ไหมรอก่อนก็ได้ CP แรกครับ น้ำเปล่า
จะไม่เติม
เชีย
เชีย แต่เขาบอกว่าอีก8 โลกว่าจะถึง CP 2ก็เลยซัดเลย5 โลอยู่เลยนะคะตอนนี้ กับเกณฑ์120กว่า
5 โลกิโลยี่ครับ ถนนล้วนนะครับ <laughs> ถนนทั้งนั้นเลยครับ 10 จะ 10กำลังจะเข้ากิโลเมตรที่ 11 นะครับ ทางเริ่มเป็นทาง สัญจรชาวบ้านแล้ว เป็นทางถนน ลูกรังนะครับ cross country feel ประมาณนี้ ความชันสะสมสำหรับ 11 กิโลเมตรแรกอยู่ที่ 250 โดยประมาณครับ แล้วก็เหลืออีกประมาณ 500 นะครับกับอีก 20 กว่ากิโล เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ดูสภาพเส้นทางนะครับ เดินดันดันเดิน ไป
ให้ยาดมปะ
ไม่ได้เอามา ตอนนี้เป็น บรรยากาศนะครับ ของ Nakhon si thammachad trail ชะอวดจ้า
เข้าตา แสบ
บรรยากาศเข้าตา
มันอ๋อใช่
<laughs>
ตกใจ
จ้าเตรียมแก้วครับเตรียมแก้ว <laughs> อากาศเย็นเจี๊ยบดูเขา
อู้ เห็นหมอกด้วย
อากาศเย็นเจี๊ยบนะครับ ได้เวลา กินน้ำนะครับ จะเจอน้ำเย็นเจี๊ยบไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ โทษครับโทษครับโทษครับ นั่นแน่เผื่อนได้กินน้อยปนเดียน โอ้โทษครับอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ก่อนได้เลย
อันนี้เกลือแร่
เกลือแร่ค่ะ
ต่อไปอีกกี่โลครับ
กิโล
น้อง
อ่ะ
พี่ต่อไปอีกกี่โลพี่
พี่หนูเจอพี่เมื่อวานที่ซื้อกล้วย
5 โลครับ
จำได้สิคะคนสวย หนูกินกล้วยแล้วไม่ต้องกลัวหนูวิ่งไปเลย
หนูกินมาเกือบทั้งหวีแล้ว
กินหมดไหมล่ะ กล้วยนะพี่เสกคาถาแล้วไปเลย
อุ้ยเสกคาถาเลย
โอ้โหนู้ต่อไปสเปรย์ไหม
ที่ไหนตามพี่แต่เออหน้ากู
ที่นอนสองค่ะ
แรกไปแล้ว
แล้วก็ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ
อะตูตะตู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 ตู ไม่ดีเลยไม่ดีเลยจะเจอคนกันเองอย่างนี้ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย
ครับ
ครับดีครับค่อยไปด่ากันนะ
ได้
ค่อยไปด่ากันนะ
อยู่
ค่อยไปด่ากันนะสวัสดีครับสวัสดีครับ ของเท่ โอ้
เป็น
นี่นะครับเราจะไปกลับตัว ขอบคุณครับ มีแต่คนกลับตัวมาแล้วงั้นเลย สู้ครับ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  3 3 เราหลังอีหลังใต้คอหลังใต้เราตื่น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  ตอนนี้ผ่านมา ประมาณ18 กิโลกว่า เลยครึ่งทางมาแล้วครับ
พบคนคึกหนึ่งคนค่ะ
<laughs> ผมมาเริ่มมาแล้ว <laughs> ผมเริ่มมาแล้วมันจะมีช็อตสวนกันแล้วเราสนุกเจอคนเยอะเราสนุก
ตอนนี้กำลังโฟกัสกับตัวเอง
<laughs> ส่วนนี้กำลังหมด ก็จะหมดนี่33เราจะตรงไปนะครับระยะของ19จะเลี้ยวขวา อ๋อ นี่ ไม่สายเลย
ไปทอดหรอ
ไปเลย น้อง น้องไป มาเร็ว มาเร็ว
ไม่ได้จริงๆมาแล้วมาแล้วทำไมเขาหยุด
โอ้โห
มาแล้วทำไมเขาหยุด มันหยุดไม่ได้
ตูตะดูตูตูตะดูตูตูตะดูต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 ะดูตูตูตะดูตูตูตะดูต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 ะดูตูตู ขึ้นโหดร้ายลงโหดร้ายกว่า ลงโคตรมัน ลงอย่างเดียวลงยับยับลงจนแสบเขา นี่
อ๋อน้องแกง
อ๋อ ก็เสียงอะไรนี่ก็พามาลองแกงเอ้ยเขาพามาล่องแกง <laughs> เขา
ขอบคุณไหมล่ะ น้องแดงจัง
เฮ้ยเฟี้ยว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 แต่เราไม่ได้ล่องนะครับ
ถ้าเราล่องเราถึงเลยนะ
ใช่ไม่ถึงเลย มันต้องขึ้นบนเลย เราต้องขึ้นบนนะ อุ้ย
หมันข้าม
ข้ามเหรอ เอาละครับขณะนี้กิโลที่22ฟ้า กำลังจะเข้าโหมดเปียกแล้ว เราจะไป ทางตอนนี้ก็เป็นถนนดำบ้างเป็นทาง เทรลบ้างนะครับสลับกันไปกำลังจะเลาะ รอบเขื่อนอ๋อขอขึ้นเรือเหรอ นั่นนะ พี่ไปตั้งลำตั้งแต่ตรงนู้นถึงพี่โดดมาไวๆ เอ๊ะผมมา เอ้า
เดี๋ยวเราจะพายเรือคายักไปลงฝั่งพัทลุงนะครับ
อ๋อ
เราไปวิ่งขึ้นมาประมาณ50 โล เดี๋ยวเราจะพายเรือข้ามน้ำเดี๋ยว
จะเร่งไปเรื่อยเมื่อนะ
เรือรอแล้ว
โอ้ย
พายเรือคายักนะ
โอ้ย โอ้ย เออมันฝ่าว่า อ๋อ ไว้นั่น เป็น ของอ่างเก็บน้ำนะครับจะมีการปล่อยน้ำ อยู่ บ้างอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยก็ใช้ ประโยชน์ทั้งอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็คือ การล่องแก่ง นะครับคือเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่ง นะครับจากสิ่งที่เขามีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าชุมชน ไหนก็ทำได้นะก็ต้องมีน้ำแหล่งน้ำอย่างเงี้ยธรรมชาติอย่างเงี้ย แล้วสวยด้วย เป็นการล่องแก่งที่ไม่ค่อยบู๊บุ๋นหรอกแต่ว่าสวยสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูอ่างที่ว่าผมได้บอกไปตอนต้นนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส อ่างเบลเลอร์ สุดลูกหูลูกตา ไปพาไปดูครับ ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส บรรยากาศโคตรมัน สุดยอดมาก ก็เป็นมุมหนึ่งนะที่ มุมพักผ่อน เป็นมุมพักผ่อนของครอบครัว ในวันหยุดนะ นั่งแคมปิ้งกันก็เห็นเมื่อกี้มี แบบ ทำเอาอาหารเอาอะไรมานั่ง หาที่ร่ม ลมดี นะครับ นี่อันนี้คือ ชะอวดมีอะไรที่เรายังไม่รู้จักอีกเยอะมาก ผมเป็นคนนครแท้ๆนะครับแต่ว่า ไม่เคยมาชะอวดเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ การต้อนรับ ทั้งผู้คนแล้วก็ธรรมชาติสุดยอดมาก โอ้สุดลูกหูลูกตา ออกจาก CP ที่ 4 นะครับระยะ เท่าไหร่นะระยะเท่าไหร่ ระยะสัก ประมาณ20กว่าๆ24 23 24อีกประมาณ9กิโล10กิโล นะครับ แต่บรรยากาศรอบอ่างในชวนเดินมาก จะอ้างว่าลมพัดก็ไม่ได้นะ หาเรื่องสัมผัสลมพัดเสียบรรยากาศไงเหนื่อย20กว่าโลแล้ว น้ำเย็นๆแล้วก็ถนนแหละ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศรอบอ่างมาโชว์
เร็วไปทางนี้นี่ครับ
เธอ เนี่ย บ๊ายบาย
ถ้าเป็นตอนเย็นๆนะ
นี่
พระอาทิตย์ตกก็ดี
อันนี้ ภาพบรรยากาศของอีกฝั่งหนึ่งของ อ่างเก็บน้ำนะครับนู่นในตะกี้เราอยู่ ขอบนู่น แล้วก็ตอนนี้เรา วนตามถนนมาแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้ของ อ่างเก็บน้ำ เลาะรอบอ่างเลย นะครับได้เห็นวิวแบบทุกมุมของอ่าง <laughs> ใจดีจัง
ใจดีมาก
ใจดีมาก
ขับรถมาก็ได้นะ
แล้วก็รอบๆอ่างก็จะมีทุ่ง จะมีน้องวัว เต็มไปหมด นะครับเหลือไม่กี่โลแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งไฮไลท์เดี๋ยวพาไปดู เจอกัน เอาแล้วครับ อันนี้จะเป็นทางไปสู่ อีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมบอกนะ เป็นทางเทรลนิดนึง นิดเดียว เขียวอือ
ถึงนี่เลย
<laughs> จุฬาสิบปาก
โอ้ยชอบมาก ไม่อยู่นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ขอบคุณครับ โอ้ทางหน้าเดิน ลมรื่นสดชื่น ใช่ใช่ใช่แล้วทางปูเป็นแบบเป็นบล็อกอิฐอย่างนี้ด้วยแล้วมันจะไม่รก แต่จะแอบมีความลื่นนิดหน่อย
อันนี้เขาตั้งใจปะหรือมันธรรมชาติ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถึงแล้วครับ นี่ไง น้ำตกนานสวรรค์ อุ้ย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  อุ้ยมีลื่น โอ้โหบรรยากาศ เขียวอือ ต้องต่อมน้ำมีการต่อมน้ำ เพื่อความสดชื่น ขอบคุณครับ อีกนิดเดียวแล้วครับคาวดาวแล้ว ประมาณ4 กิโล ดูน้ำตก เป็น น้ำผุดน้ำหินปูน ยังกัดสร้างเลย เป็นหินปูนนะฮะ บรรยากาศแบบ ป่าน้ำลาด สระมรกตอะไรฟิลนั้น แต่นี่อยู่ที่ชะอวดบ้านเรานครศรีธรรมราชครับ มีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับ มีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งเลย ไปต่อ นะครับถัดออกมาจากเมื่อกี้ที่เราออกมาแค่ 200-300 เมตรนะครับเราก็มาสู่ถนนแล้ว ขอพาเราไปวนในป่าแป๊บนึงก่อนเนี่ย <laughs> ดีเยี่ยม Cheers
โค้ก โค้ก
เดิน เค้ก น้ำตาลเย็นๆนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆ Very good ไม่เก็ตเอวเอง นี่ผมเก็ตไม่เร็วว่างน้องว่างเลย
คนระยะเลยของผมอยู่เต็มระยะ
<laughs>
ไม่เคยมาระยะนี้เลย
กำไรแล้วกำไรแล้วพี่ บอกได้ดิบได้ดีได้ดิบแล้วเนี่ยยังเหลือแต่ได้ดีแล้ววันนี้รู้เยอะไงเอารองเท้าถนนมาเพราะว่า <laughs> ดูจากความสูงสะสมแล้วก็น่าจะถนนเยอะ ก็เลยรองเท้าถนนมาซะเลย นี่เน้นรู้เยอะ ทาดาออกไปยางออกไปยางอีกแล้วไปยาง โอ้น่าอิจฉามากเลย ตรงนี้คืออยู่สูงขึ้นมานะครับเห็นน้ำนิ่งๆอย่างนี้ เนี่ยอาจจะเป็นตาน้ำก็ได้ที่อยู่สูงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห น่าอิจฉา เดี๋ยวเรา มาเจอคนที่รีบวิ่งให้เสร็จแล้วก็รีบมาช่วยงาน <laughs> มาตะบังไม่เพื่อ นัด เป็นห่วงด้วย คือหมายถึงว่า รอจังหวะรถมาแล้วบอกว่ารถรีบมารีบมา <laughs> ขอบคุณครับ ไม่ไป หนี ได้ฝากด้วยนะบางผมไม่ได้ไป <laughs> เจอกันสวัสดีครับ
ที่3นะครับก็จะเป็นทางคุณถาปนนท์สมพงศ์นะครับ อันดับที่4ครับหมายเลข3244คุณกิ๊ฟปกการระบุตรครับจาก Mary Field Run Club ครับ
ที่3เหรอ
ได้รับโล่รางวัลอันดับที่4ไปครอง และ อันดับที่3หมายเลข3027ครับยินดีกับทางคุณชนัญญาตั้งสถาพรจาก Maryfield Run Club ครับทำไป5ชั่วโมง21นาทีได้รับโล่รางวัลพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทครับ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Nakhon si thammachad trail นะครับเป็น งานวิ่งดีๆนะครับจาก โครงการนครศรีธรรมชาตินะครับซึ่งจะมีหลายๆกีฬาเลยกีฬาแรกที่ก็จัดเลยก็จะเป็นไตรกีฬานะครับจัดไปแล้วแล้วก็เป็น SUP board ถัดมาก็จะเป็น trail นะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับของ นครศรีธรรมชาตินะครับ เป็นงานฟรีนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดนครศรีโดยงาน trail ครั้งนี้เนี่ยจัดที่บ้านวังหอนนะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นอำเภอที่ผมไม่เคยไป แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอำเภอที่ unseen มากๆสำหรับผมเพราะว่า มันมีอะไรที่ผมไม่เคยเจอเยอะเป็นน้ำตกเป็นคือจะมีน้ำตก หลายเส้น หลายสายไหลผ่านทั่วทั้ง หมู่บ้านทั่วทั้งอำเภอเลยเยอะมาก แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำ ที่แบบได้วิวสวยๆอย่างกับวิวเมืองนอกเลยแล้วก็แปะภาพให้ดู นะครับ บรรยากาศโดยรวมของสนามก็จะเป็น สนามที่มีความ อบอุ่นเหมือนกันเลย ในโซนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยหรือว่าโซนใต้หรือว่าเป็นงานบ้านๆเนี่ยเป็นงานบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่า จะได้ feel ความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่ของคนในพื้นที่เนี่ยเยอะมาก นะครับ อาหารการกินภายในระหว่างเส้นทางเนี่ย ก็เลี้ยงดีสมแบบว่าเกินกว่าคำว่าฟรี นะครับ ระยะทางที่เราวิ่งเนี่ย33 กิโลกับความสูงสะสมที่700กว่านะครับ งานเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นถนนซะเยอะ นะครับมีทางเทรลแล้วก็ทางธรรมชาติเนี่ยเล็กน้อย ก็โดยภาพรวมถือว่าสนุกมากแล้วก็ได้พบเจอพี่ๆทั้งในจังหวัดแล้วก็พี่ๆที่มาเที่ยว จากนอกจังหวัดเนี่ยเยอะมาก อยากให้ มีอะไรแบบนี้อีก ขึ้นอีกไม่ได้หมายถึงว่าเป็นงานฟรีอีกนะเป็นงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเงี้ย คือจะเป็นงานจ่ายตังก็ได้อย่าแพง <laughs> จะเป็นงานจ่ายตังก็ได้หรือว่าจะเป็นงานฟรีก็ได้แต่อยากให้มี รูปแบบการส่งเสริมการท่องเที่ยวในลักษณะนี้เพราะว่า อย่างผมเองเนี่ยคนนครศรีเนี่ยยังไม่เคยไปเที่ยวชะอวดเลย นะครับก็จะได้ไปเห็น และผมอยากให้คนนครศรีและคนนอกจังหวัดอื่นๆเนี่ยอยากย้ายเข้าไปเห็นด้วยในมุมอื่นของจังหวัดนครบ้าง นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ให้น้องบ่าวตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับพวกเราPACE13ครับขอบคุณครับ